ตั้งแต่อยู่เรือนเทพเนาะ
ค่ะ
ปีกว่าอย่างนี้คุณสุนีครับคุณ
ปี 3 เดือนมั้ง
ปี3 เดือนใช่ไหม
จำได้
มาเดือนไปเดือนมีนาค่ะอาจารย์
อืม แล้วก็ ส่วนคุณ คุณชื่ออะไรนะ
หนูชื่อมาลีค่ะ
คุณมาลีกับคุณสุนี
ค่ะ
ค่ะ
คุณมาลีนี่ติดตามคุณสุนีมา
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้สนว่าคิดว่ามาเป็นเพื่อนเฉยๆ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นยังไม่รู้อะไรเลยใช่ไหม
ยังไม่รู้เรื่อง
ไม่ได้ฟัง
พอมาฟังเข้า เอาก็ยิ่งแบบ เหมือนเข้าใจ
อืม
เหมือนมันอย่างนี้จริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลย
ไปได้ดวงตาเห็นธรรมตอนที่อยู่โรงอาหารเนาะ
ค่ะ
ที่ว่าวันนั้นนะฟังผมใช่ไหมล่ะ
ใช่
ใช่
เขาบอกอาจารย์พูดแบบมีพลังมากเลยเขาพูด
หนู ยิ่งฟังหลายรอบมันก็ยิ่ง
อืม
แบบ
อืม
โอ้เข้า ถึงอะไร
เพราะว่าตอนนั้นไม่ได้มาแบบมีธรรมะอะไรเลยใช่ไหม ที่คุณติดตามมา
ไม่
ไม่มีตามมาเป็นเพื่อนเฉยๆส่งคลิป
ค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจ
ใช่
ให้ฟังไม่อยากฟังเลย
เขาก็ส่งคลิปให้หนูฟังแต่หนูก็ฟังไม่จบหนูก็
เขาบอกฟัง
โอ้
อาจารย์ทำไมดุจัง
ไม่รู้เรื่อง
อืม
พอมาเห็นตัวจริงโอ้ไม่เหมือน
อืม อืม
ในนั้นนะ
ไม่ดูเหมือนใน
ตัวจริงน่ารักมากหนูก็ยังบอกเขา
ไม่ได้ดูเหมือนในไอ้
ในคลิป
YouTube ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมแต่เสียงดังเฉยๆผมพูดเสียงดัง
ค่ะ
ชัดเจนอ่ะผมพูด
อาจารย์มีเมตตามากขนาดนั้นถึงจะ
ค่ะใช่อาจารย์พูด
อืม
พูดแรงก็
อืม
ตรงพูดตรงเหมือน
แล้ววันนั้นมันเกิด
พูดไม่มีอะไร
ความรู้สึกยังไงวันนั้นที่มันได้อะที่มันเข้าใจอ่ะอยู่ๆมันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นมา
มัน ยังไงอะมันเหมือน ปลื้มมันเหมือน โอ้ เท่านี้เหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลย ไม่ได้อะไรไม่ได้คิดอะไรต่อ
อืม อืม
เฉยๆเลย
อืมเกิดความเข้าใจภายในตัวเอง
ค่ะ
อืม
ประมาณนั้น
แล้วก็ไม่ได้ยึดถือยึดอะไรอีกเลย
ค่ะเหมือน ออกไปก็ไม่ได้ เหมือนมีสติ
อืม
เหมือนจะโมโหอะไรก็รู้สติก็เลยแบบไม่คิดไม่
อืมเห็นตัวเองหมด
อะไรอย่างนี้มันก็ใช่ค่ะ
ก่อนใช่ไหมเห็นก่อนด้วย
ใช่ค่ะ
ก่อนที่มันอะไรจะเกิดขึ้นใช่ไหม
ใช่
เวลาผัสสะกระทบ ก็ก่อนหน้านั้นเราไม่ได้
ค่ะ
มีอะไรตัวตนอยู่จริงไม่ได้มีผัสสะไม่ได้มี
ค่ะ แล้วก็ นึกถึงคำอาจารย์พูดนั่นแหละ
อืม
แล้วก็มันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ได้เห็นสิ่งที่ตัวเองปรุงไหม เห็นตัวเองปรุงไหม
ก็ เห็นมีแต่หนูก็ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้หนูก็เฉยอะไร
อืมอืม อืม
หนูก็ไม่ได้สนใจ
อืม คือเราถ้าเรากระจ่างแล้วเราไม่ได้ไปสนใจไงถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ยอานิสงส์จากการฟังล้วนๆแล้วไม่ได้ฟังอะไรมากมายมาฟัง
ค่ะ
ค่ะ
มาคุณมากี่วันนะวันนั้นกับน้อง
มา อาทิตย์หนึ่ง 5-6 วัน
จะอาทิตย์หนึ่งนะ
เหรอ
อาทิตย์หนึ่ง
เพราะว่าอยู่ๆตอนที่โรงอาหารน่ะที่ผมเห็นคุณเป้งขึ้นมาเนี่ยคุณก็จะอ๋อมันแค่นี้เหรอ แล้วก็เหมือนน้ำตาซึมๆครับ
ค่ะ
ร้องไห้เลย
ร้องไห้เลยวันนั้น
เหมือน ยิ่งฟังเหมือนมันยิ่งรู้ยิ่งเข้าใจ
ยิ่งเข้าใจยิ่งแทงยิ่งหมดความสิ้นสงสัยภายใน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช่
นั่นแหละนี่อานิสงส์เกิดจากการฟัง
มันก็ยังว่าโอ้ย
ครับ
ได้มา
ปีกว่านะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มด้วย อืม
ค่ะ
<laughs> ไม่ได้อยู่
อืม
แต่ก็ติดตามตลอดอาจารย์
อืม นั่นแหละแล้วก็นี่แหละอานิสงส์เกิดจากการฟังธรรมมันบรรลุได้จริงมันเห็นตัวเองจริงๆมันหมดสิ้นสงสัยภายในได้จริงๆ
ค่ะ
อืม
ของจริงของแท้
เออ ทั้งฟังแล้ว อาจารย์ช่วยส่วนคุณเป็นอาจารย์ช่วยเนาะเออแต่น้องสาวไม่ได้ช่วย
ค่ะ
คือเกิดจากการฟังล้วนๆเลยฟังในวันนั้นด้วยในช่วงนั้นด้วยที่มานั่นน่ะ
หรือยัง
เพราะว่าก่อนหน้านั้นไม่ได้ว่าจะเป็นคนบ้าธรรมะหรืออะไรใช่ไหมล่ะ แล้วก็เห็นตัวเองขึ้นมาอ๋อ
ไม่ว่า
ก็ฟังมานานแต่ว่ามาหาอาจารย์นี่
มันตื่น
หมดสงสัย
อืม
หนูเห็นเขาฟัง
อืม
อาจารย์นะ
ฟังฟังทุกวันเขาก็ยังฟังค่ะอาจารย์
ครับผม เดี๋ยวได้เจอคุณประมวล วันที่ผมคุยกับคุณนะคุณประมวลกับคุณลี่กันนั่นนะเดี๋ยวพรุ่งนี้กันมามั้ง
ค่ะอ๋อ
เออเออชุดนั้นแหละ
อ๋อค่ะ
เออ คุณประมวลคุณลี่ อืม
ค่ะ
นั่นแหละ
สบาย
ครับก็อยู่แบบสบายไงไม่มีอุปทานแล้วอ่ะ
ไม่
ค่ะ
เออ
หลงแล้ว
เออมันหมดหลงไง
มันเหมือนง่าย พอเราเจออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดเออไม่มีอะไรนึกถึง
อืม
คำอาจารย์บอกเออมันมีไม่มีอะไรจริงๆแล้วก็วางแล้วก็ปล่อย
อืม อย่าไป เอออย่าไปตามความไม่มีอะไร
ค่ะ
ก็มันก็มีแหละมันมีให้เราเห็น
<laughs>
เออ เออเห็นว่ามันมีมันก็มีมันก็ไม่เที่ยงอยู่แล้ว
ค่ะ
อืมเขาเรียกว่า
ไม่เรื่อง
เห็นว่าเออมันมีมันเดี๋ยวมันก็ดับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืมปัญญาเราจะเห็นรอบหมดแหละ
ค่ะ
เออ
ใช่
เพราะว่ามันจะต้องเกิดดวงตาเห็นธรรมไงตัวเนี้ย มันไม่ใช่คิดเอาใช่ไหมล่ะถ้าคิดเอาเนี่ยโหเวลากระทบมีเราเหมือนเดิม
ค่ะ
คิดก็รู้ว่าคิด
มีผู้รู้ผู้ดูเหมือนเดิมอันนี้ไม่มีผู้รู้ผู้ดูนะ ถูกไหมมันเหมือนมันรู้ของมันเองไปเลย
ค่ะ
ค่ะ
เออมันเป็นของมันเองไปเลยไม่ได้ทำอะไรเลย อืม
ใช่
รู้เองก็
อืม
ดับเอง
นั่นแหละ ก็ได้บาวันเกิดเนาะอันนี้
ค่ะ
ครับ ผ่านไปปีกว่า
หนูก็ ไปฟังในคลิปหนูก็ฟังอาจารย์อย่างอาจารย์ตื่นธรรมหนูก็ฟัง
อืม
แพรรี่ไพวัน
อืม
หนูก็ฟัง
อืม
แต่ว่า มาเทียบกับอาจารย์แล้วมัน ไม่เหมือนอาจารย์อาจารย์ก็คือแบบ
อืม
เหมือนหลุดเหมือนหมด
อืมหมดสิ้นสงสัยไปเลย
ค่ะเหมือนสิ้นสงสัยแล้วที่อาจารย์หมด
อืม อืม อืมอืม นั่นแหละ ผมพูดเรื่องอวิชชาตัณหาอุปาทานอย่างเดียวเราหลงแค่นั้นเองถ้าเราหมดหลงแล้วก็ จะมีอะไรให้ยึดมั่นถือมั่นใช่ไหมล่ะ
มันสบายสบายเลย
เออก็ใช้ชีวิตปกติอ่ะ
ค่ะใช่
เหมือนคนไม่มีธรรมะหรอกแต่มันมีอยู่
<laughs> ใช่
<laughs> แล้วก็ต้องมานั่งปฏิบัติมาต้องนั่งเป็นผู้ดีต้องมา
ใช่ค่ะ
วางตัวมีศีลมีธรรมอะไรใช่ไหม
ค่ะใช่ครับ
เพราะไม่มีใครรู้กับเราใช่ไหมเราก็ทำประกอบอาชีพของเราอยู่ใช้ชีวิตปกติ
ใช่ ค่ะหนูก็นึกถึงอาจารย์พูดงี้ทำไมง่ายจังว่าอะไร
เออ
<laughs> ทำไมดีจังวะหนูก็
เออเออเออ
นึกถึงอาจารย์
ผมทำของง่ายเป็นของยาก เพราะว่าผมเห็นทั้งหมดอ่ะจะไปนั่งปฏิบัติทำให้มันทุกข์ทำไม ไปแบกศีลแบกธรรมเพื่ออะไรล่ะมีแต่ตัวตนอัตตาตัวตนทิฏฐิมานะทั้งนั้นแหละ
ใช่
เออ มีแต่ความรู้เต็มกระบาล แต่เวลามีกระทบก็รู้อีกเหมือนเดิมแหละเพราะมันมีเรารู้ไง
ค่ะ
รู้เยอะก็หลงเยอะ
รู้เยอะก็หลงเยอะ
มันไม่ตื่นนะ
ยิ่งปฏิบัติเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งหลงเยอะ
ใช่
คนไม่ต้องปฏิบัติต้องอะไรเลย เนี่ยไอ้พวกที่สงสัยมันจะเป็นไปได้แล้วเนี่ยเป็นไปแล้วเนี่ย เนี่ยฟังเนี่ยหลุดแล้วก็มีคนแบบฟังผมเนี่ยหลุดหลายคนเยอะ
คือ
แล้วต้องตามฟังอาจารย์จนมันแทงหมดเลยนะ
ใช่ต้อง
มันถึงจะลงหมดเลย มันถึงจะ
เป็น
ทำลาย กิเลสทั้งหมด อย่าไปติดในภาษาธรรม
ค่ะ
แค่นั้นแหละอย่าไปหลงในภาษาสมมุติอย่าไปหลงในสิ่งปรุงแต่งอย่าไปหลงในสภาวธรรมมันเป็นจิตมายาจิตหมดเลยมันหลอกเรา
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดอ่ะสร้างสภาวธรรมให้เรา ไปรู้สภาวะนู้นสภาวะนี่แล้วก็โอ้ยเป็นไปกับมันไปหมดอ่ะ อันนี้มันไม่ได้เป็นอะไร
ค่ะ
เรื่องปกติ
ง่ายสบายแล้วก็อยู่ในปัจจุบันสบายมาก
ก็เราไม่ได้หลงไปคิดไปปรุงไปแต่งอะไรเลยใช่ไหมล่ะ ก็ใช้ชีวิตมันก็รู้ทุกอย่างอ่ะแต่มันไม่มีเรารู้เนี่ยมันประหลาดตรงที่มันไม่มีความรู้สึกที่บีบคั้นเป็นเราอีกแล้วไงแต่ทุกอย่างมันก็มี
หนูว่าถ้าไม่เจออาจารย์ชาตินี้หนูคงจะหนักมากเลยกับชีวิต โอ้ยหนูคิดมากแบบ
เขาบอกว่าเขาก็ดูมาเยอะแต่พอมาเจออาจารย์นี่
เป็นคนที่คิดมาก อืม
หยุดเลย
หยุด
หนูก็ฟังมาเยอะนะ
ฟัง
ฟังครูบาอาจารย์มาเยอะ
พอเจออาจารย์นี่หยุดเลยว่าอาจารย์มีทางออกแล้ว
ค่ะ
มันก็หยุดอยู่ตรงนี้เลยมันก็
เขาก็ส่งคลิป
หมดจริงๆด้วย
ผมน่ะมีจุดสิ้นสุด
ให้คนนู้นคนนี้ดู
มีจุดที่หยุดการแสวงหาทั้งหมด เราหลงที่เราแสวงหาเราฟังน่ะเราตามหาอะไรก็ไม่รู้
ค่ะ
ค่ะ
ใช่
ที่จริงเราหลงตามหาไปเรื่อย ตรงตามหาไปก็ปรุงไปเรื่อย ภาษาธรรมปรากฏเต็มไปหมด แต่ก็ไม่พ้นออกจากความ
ค่ะ
มันวางไม่ได้อ่ะ
ค่ะ
คือมัน
มันเหมือนหลงไปเรื่อย
หลงไปเรื่อย ชื่นชมภาษาธรรมเต็มไปหมดเลยที่ไหนได้หลงสมมุติทั้งหมดแหละ
ใช่
ผมไม่ถอยอย่างเดียว
ค่ะ
ถ้าใครมาเจอผมแล้วเนี่ยฟังแล้วมาหยุดที่ผมเนี่ยนั่นแหละ ถ้ามั่นใจแล้วหยุดที่ตรงเนี้ย
สุดที่ตรงนี้เลย
ก็ยังดีใจได้มาหาอาจารย์เลยดีใจ
ครับผม นั่นแหละต้องสุดที่ตรงนี้แล้ว ที่อื่นก็ปรุงไปเรื่อย ปฏิบัติไปเรื่อย คิดปรุงแต่งไปเรื่อยเดี๋ยวก็ฝึกนู่นเดี๋ยวก็ละนี่เดี๋ยวก็ต้องดีนะต้องสำรวม ต้องไม่โกรธ จะต้องเป็นผู้ไม่มาโกรธต้องพูดจาเพราะๆพูดจาแบบผมแบบอาจารย์ก็ไม่ได้ ไม่ดี
อันนั้นยังรักษาความดีอยู่ รักษาอยู่ ไม่ปล่อย
<laughs> พออาจารย์พูดแรงๆก็หาว่าอาจารย์ด่าคนนู้นวิจารณ์เฉยๆไม่ได้ด่า ก็ด่าไปหมดอะว่าไปหมดอะใครรับเอาก็คนนั้นแหละ
ว่าเลยอาจารย์อาจารย์พูดถูกหมดเลย
ถูกแล้ว
คนไหนรับไม่ได้ก็คือไม่ได้
ผ่านไม่ได้ผ่านเวทนาไม่ได้ผ่านรูปลักษณ์ผมไม่ได้ ถ้าผ่านได้จะมันก็จะเข้าในหลักของ ตรงนั้นแหละตัวเองนั่นแหละ
ไป
นั่นแหละ เขาข้ามตรงนี้ไม่ได้เขาข้ามสมมติบัญญัติหยาบๆไม่ได้พวกเนี้ยแล้วสมมติ บัญญัติละเอียดละเอียดมันจะไปเข้าถึงได้ไงแค่สมมุติบัญญัติหยาบๆที่ผม มานั่งเล่าธรรมะเขายังข้ามไม่ได้เลย เขายังติดในรูปลักษณ์เลย
ยังติด
เขาคิดว่าธรรมะคือรูปลักษณ์เนี่ยต้องพูดจาเพราะๆต้องสำรวม ต้องไม่แบบว่า ด่านู่นด่านี่ใคร ผมก็ไม่ได้ด่าผมก็พูดไปตามเรื่องราวของผมอะผมก็แทกผมด่าคุณอะทุกคนอะที่คุณคิดขึ้นมาน่ะผมด่าแล้วคุณไปหลงคำพูดผมแล้ว หลงสิ่งที่ผมปรุงแต่งไปแล้วปรุงแต่งกระแทกลงไปน่ะคุณไปยึดเอาละ
ไม่เห็นตัวเองไงก็เลยรับอยู่ตรงนั้น
ครับ มันเห็นยากตัวเนี้ยถ้ามันไม่วางรูปลักษณ์ผมแล้วก็วางเวทนาไปก่อนยากที่จะเห็น
มันต้องใช้ปัญญาจริง
ใช่ ก็ผมธรรมะแห่งปัญญานะไม่ได้การปฏิบัติเอาการประพฤติเอา อันนั้นมันเรื่องโลกเนาะ เรื่องการกระทำทั้งหลายคือเรื่องโลกหมดเลยนะ ทางโลกเราก็ต้องทำขึ้นมาใช่ไหมทางธรรมเราก็ทำขึ้นมาใช่ไหม แต่เราแบ่งแยกกันไปเองแต่นั่นแหละคือการกระทำทั้งหมดเลย มันจะเป็นปัญญาตรงไหนผมไม่ต้องทำกระทำอะไรคือมันวางทั้งหมดเลย แล้วฟังเอาอย่างเดียวมันไม่ต้องกระทำแล้วการกระทำเจตนาคือกรรมกรรมคือการกระทำไง
อาจารย์ก็ไม่มีการทำ
ไม่มีการกระทำผม เราฟังเราไม่เข้าใจตัวเองเฉยๆเราไม่เห็นตัวเองเฉยๆมันก็ไม่มีไม่รู้อ่ะไม่เข้าใจไม่เกิดปัญญา
ค่ะ
ครับปัญญาก็อยู่กับเราแหละแต่เรายังไม่ชัดกับตัวเองแค่นั้นเอง
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
ยิ่งไปปฏิบัติยิ่งไปฝึกเท่าไหร่ยิ่งบดบัง คนที่ฟังธรรมะฟังอย่างเดียวนะถ้าไม่มีทิฏฐิมานะตามฟังไปเรื่อยๆตรงไหนไม่ใช่แล้วพอเราเข้าใจตรงนี้เราก็ยังไม่ถึงที่สุดเราก็ต้องหาฟังไปเรื่อย
ใช่
จนกว่าจะพบผู้รู้อ่ะ
ใช่
ผู้ที่เห็นแจ้งตรงนี้เขาจะมันจะเก็ตตรงนั้นแหละเดี๋ยวมันจะปิ๊งมันจะตอบของมันเองว่าเนี่ยใช่แล้ว
ใช่ใช่ หนูฟังมาเยอะหลายอาจารย์นะมาเจออาจารย์หนูก็เลยหยุดตรงนี้แหละหนูถึงได้
นั่นแหละ ครับ
จบตรงนี้
เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยเราตามหาแก่นหาตัวปัญญา
โอเค ค่ะ
ถ้าเราไปยังทำบุญสุนทานไปเน้นเอาตรงนั้นเราก็อยู่กับเปลือกใช่ไหม
ค่ะ
พอเราไปปฏิบัติมันก็อยู่กับกระพี้อ่ะถ้าเราตามหาแก่นคือการฟังอย่างเดียวไง ตรงนี้ฟังเข้าใจหมดแล้วนะ แต่ก็ยังไม่สุดเพราะข้างในเราก็ยังสงสัยอยู่ใช่ไหมก็ต้องฟังไปเรื่อยๆไง
ใช่ใช่
มันจะรู้ของมันหรอกไอ้ตัวมโนวิญญาณตัวเนี้ย ถ้ามันอยากหลุดพ้นจริงๆอ่ะ ถ้ามันไม่ได้แบบว่า คืออยากหลุดพ้นไม่ได้อยากที่จะไปสอนคนอ่ะไม่อยากจะรู้ทำอย่างนู้นอย่างเงี้ย
คือไม่ยึดไปแล้ว
นั่นแหละ
ปล่อย
ครับ
ฟังแล้วก็แยกแยะได้ปัญญาฟังกับอาจารย์
ใช่ มันถ้ามันมีความฉลาดมีความคมขึ้นมามีปัญญาขึ้นมามันจะแยกออก
ค่ะใช่
จะรู้ว่าอันไหนจริงอันไหนปลอม
นี่ก็ เดินทางสายกลางเห็นสองทาง
ใช่ แล้วเราก็จะฟังพอเราไปฟังครูบาอาจารย์อื่นเราจะรู้เลย
โอ้
เพราะตอนเมื่อก่อนเรายังไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สมมติว่าก็ยังไม่นั่นแต่เราหาบทสรุปไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะใช่
แต่ถ้าเข้าใจในธรรมะที่ผมนั่นเนี่ยเราจะรู้แล้วเราไปฟังอีกทีโอ้โห
รู้เลยว่าไม่ ยังไม่มีใครเหมือนอาจารย์จริง
นั่นแหละ บางคนก็พูดเหมือนผมเยอะนะ เอาคำสิ่งที่ผมพูดไปก๊อปปี้ผมเยอะนะ แต่ก็มีคนไปฟังดูมันไม่มีพลังเหมือนอาจารย์เขาก็บอกอยู่ลูกศิษย์ บางคนจะพูดเหมือนพยายามที่จะทำเหมือนอาจารย์เลยพูดแบบอาจารย์แต่ผมฟังดูแล้วอ่ะ มันไม่เหมือนของอาจารย์ มันเหมือนแต่คำพูด
เหมือนแต่คำพูด
แต่ฟังไปฟังไปมันไม่ใช่อ่ะ มันยังไม่
มันเหมือน ยังไม่มีทางออก
เออ มันเป็นสัญญาที่เขาจำไป
เป็นสัญญาเป็นคำพูดของอาจารย์ ที่เขาไปปรุงแต่งอย่างว่าแหละ
ครับ ใช่ คุณแต่งเพื่อจะให้คนมาเข้ามาหาตัวเอง
คนที่อยากนี่ก็ต้องมาหาอาจารย์เท่านั้นแหละถ้าหนูไม่มาหาอาจารย์หนูก็ไม่รู้จริงๆ
ใช่ วาสนาไงได้ติดตามมา นั่นแหละครับผม โอเค